น้ำคือชีวิต เพราะน้ำคือชีวิต ทั้งเกิดก่อและหล่อเลี้ยงทำลายและเยียวยา รักน้ำรักชีวิต
หลักสำคัญว่าต้องมีน้ำบริโภค น้ำใช้ น้ำเพื่อการเพาะปลูก เพราะว่าชีวิตอยู่ที่นั่น ถ้ามีน้ำคนอยู่ได้ ถ้าไม่มีน้ำคนอยู่ไม่ได้ ไม่มีไฟฟ้าคนอยู่ได้ แต่ถ้าไม่มีไฟฟ้า ไม่มีน้ำคนอยู่ไม่ได้ พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ณ พระตำหนักจิตรลดารโหฐาน พระราชทานไว้เมื่อวันที่ 17 มีนาคม พุทธศักราช 2529
ตลอดระยะเวลา 10 ปีที่ผ่านมา บริษัทเบสแคร์เข้าใจถึงสภาพปัญหาของสิ่งแวดล้อมที่ส่งผลเสียต่อแหล่งน้ำ จนก่อให้เกิดมลภาวะที่ต้องแก้ไข
Best Care หรือ BCI เราคือที่ปรึกษาระบบการบริหารจัดการน้ำเสีย ตั้งแต่ครัวเรือน อาคาร โรงงานอุตสาหกรรม สระน้ำ คูคลอง รัฐวิสาหกิจ ราชการ ภาครัฐ และเอกชน เราคือผู้เชี่ยวชาญการแก้ไข ป้องกัน ปัญหาไขมัน กลิ่นเหม็น สาหร่ายบลูม เราคือผู้เชี่ยวชาญในการฝึกอบรม หลักสูตรการจัดการน้ำเสีย การมีส่วนร่วมลดภาวะโลกร้อน และการมีส่วนร่วมของชุมชนเยาวชน เพื่อการแก้ไขปัญหาน้ำเสียและสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืน เราคือผู้ผลิตและเจ้าของลิขสิทธิ์ Biogrease MyAc ผลิตภัณฑ์นาโนชีวภาพ เพื่อใช้กำจัดไขมัน สาหร่าย กลิ่นเหม็น บำบัดน้ำเสีย และกำจัดยุงน้ำ หนอน และแมลงวัน เราคือองค์กรเอกชนใจอาสา เพื่อร่วมสร้างแรงขับเคลื่อนของสังคมในการปลูกจิตสำนึกและการอนุรักษ์น้ำและสิ่งแวดล้อม
ไบโอกรีส นวัตกรรมกำจัดไขมัน กลิ่นเหม็น และน้ำเน่าเสีย กำจัดไขมันและป้องกันท่อระบายน้ำอุดตัน กำจัดตะกอน ลดค่าความสกปรกของน้ำทิ้ง กำจัดกลิ่นเหม็น กลิ่นน้ำเน่าเสีย กลิ่นก๊าซไฮโดรเจนซัลไฟด์ เพิ่มประสิทธิภาพระบบบำบัดน้ำเสีย ประหยัดพลังงานไฟฟ้า รักษาสิ่งแวดล้อม แก้ไขถึงต้นเหตุของน้ำเสีย ไบโอกรีส เปลี่ยนน้ำให้ใส ไร้กลิ่น หมดสิ้นไขมัน
น้ำคือชีวิต เพราะน้ำคือชีวิต